ฝันเห็นทะเลสาบ ร่องน้ำ หรือลำคลอง หรือน้ำตก ทายว่าจะได้รับความสุข ในครอบครัว หรือในหน้าที่การงาน คู่ครอง คนรัก หรือมีการเดินทางไกลไปในทางที่ดี ถ้าเจ็บป่วยก็จะหายจากโรคภัยในเร็ววันนะคะ จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ฝันเห็นน้ำนี่เป็นฝันที่ดีมากเลยนะคะ เลขเสี่ยงโชค 19 22 26 226 219 269 แนะนำให้เข้าไปสนับสนุนการทำงานของแอดมิน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หนทางของแอดมินอีกยาวไกลนะคะ น่าสงสารมาก กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ